มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร สถาบันที่สร้างขึ้นเพื่อทูลเกล้าถวาย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมา เป็นเวลากว่าสองทศวรรษ ด้วยวัตถุประสงค์ สิบ ประการ คือ หนึ่ง เป็นวิทยาเขตแห่งที่สามของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นำศาสตร์แห่งแผ่นดินมาสร้างความกินดีอยู่ดีของชาติ ซึ่งศาสตร์แห่งแผ่นดินเกิดจากการบูรณาการสามศาสตร์หลักได้แก่ ศาสตร์พระราชา ศาสตร์ชุมชน และศาสตร์สากล ศาสตร์พระราชา คือองค์ความรู้แห่งการพัฒนาที่แท้จริง ที่พระบาทสมเด็จพระภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงทดลองทำ ทรงริเริ่ม และทรงแนะนำให้ประชาชนนำไปใช้ เป็นปรัชญาอันยิ่งใหญ่ ที่คนไทยและนานาประเทศให้การยอมรับ เป็นศาสตร์แห่งการครองตน เป็นแบบปฏิบัติและตัวอย่างในการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข บนพื้นฐานแห่งการใช้ชีวิตแบบพอประมาณหรือความพอเพียง ศาสตร์ชุมชน มุ่งเน้นการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสร้างความกินดีอยู่ดีของชาติ ศาสตร์สากล มุ่งเน้นการบูรณาการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติได้อย่างยั่งยืน สอง จังหวัดสกลนคร ดินแดนแห่งถิ่นมั่นในพุทธธรรม เป็นที่ตั้งของพระตำหนักภูพานราชนิเวศ เปรียบเสมือนเป็นบ้านของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มีศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ศูนย์ศิลปาชีพ เกิดโครงการตามพระราชดำริ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย วิทยาเขตจึงต้องดำเนินงานเพื่อสนองโครงการต่างๆ ด้วยศาสตร์พระราชาและศาสตร์สากล สาม สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นปีที่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี บนพื้นที่ซึ่งอดีตเป็นสนามบินเก่าเชียงเครือจังหวัดสกลนคร และพระองค์เคยประทับเครื่องบินพระที่นั่งมาลงจอดณสนามบินแห่งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบสาม พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สี่ ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พร้อมตราสัญลักษณ์งานฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ประดิษฐานณอาคารบริหาร ซึ่งเป็นอาคารหลังแรกของวิทยาเขต โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จแทนพระองค์เป็นองค์ประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ ห้า น้อมนำหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร มารังสรรค์และพัฒนา อันประกอบด้วยปรัชญาห้าประการคือ น้ำเพื่อชีวิต ดินเพื่อชีวิต ต้นไม้เพื่อชีวิต วิชาการเพื่อชีวิต และชีวิตเพื่อชีวิต เพื่อสร้างคนไปสร้างชาติ สร้างชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้น หก สร้างเป็นวนานันทอุทยาน เพื่อสร้างพื้นที่ สี่พันเจ็ดร้อย ไร่ ให้เป็นอุทยานแห่งการเรียนรู้ มีความร่มรื่น อุดมสมบูรณ์และร่มเย็น เป็นโซเชียลแลบที่สำคัญของประเทศ อันเปี่ยมไปด้วยความภาคภูมิใจ มีอุทยานสำคัญ สี่ แห่งดังนี้ อุทยานหนองหานเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีพื้นที่ เจ็ดร้อย ไร่ ได้รับการสนับสนุนจากกรมประมง พัฒนาเป็นแหล่งรวบรวมพันไม้น้ำ ศึกษาค้นคว้าด้านสัตว์น้ำและการประมงน้ำจืด และอยู่ระหว่างดำเนินการจัดทำพื้นที่ให้เป็นธรรมเวชนคร จังหวัดสกลนคร อุทยานธรรมชาติวิทยาป่าเต็งรัง เจ็ดสิบสอง พรรษาบรมราชินีนาถ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อทรงมีพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ หนึ่งพัน ไร่ ที่สงวนไว้ภายในวิทยาเขต เพื่อศึกษาวิจัยด้านธรรมชาติวิทยา ความหลากหลายทางชีวภาพ และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินภายในอุทยาน เมื่อครั้งเสด็จมาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์องค์ความรู้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ อุทยานเกษตร ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ จัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบ ในโอกาสทรงมีพระชนมายุ ห้าสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีพื้นที่ สองพัน ไร่ เป็นพื้นที่ทดลองค้นคว้าวิจัย และฟาร์มของมหาวิทยาลัย มีต้นแบบระบบน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรที่หลากหลายรูปแบบ รองรับการเรียนการสอน งานวิจัย และการบริการวิชาการด้านการเกษตร อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติ มีพื้นที่ ห้าสิบ ไร่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานหนองหานเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสทรงมีพระชนมายุ หกสิบ พรรษา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และทรงเสด็จมาทรงเปิดอุทยาน เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์บัวและพันธุ์ไม้น้ำ ในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน จังหวัดสกลนครได้สนับสนุนการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัด เจ็ด มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร สร้างขึ้นด้วยจิตวิญญาณของคนในชาติจากทั่วประเทศ ที่เห็นความสำคัญของการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้แก่ประชาชน และร่วมสร้างกำลังสำคัญของประเทศ นั่นคือนิสิต อันเป็นหัวใจของมหาวิทยาลัย และบัณฑิตเป็นหัวใจของประเทศชาติ แปด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร และอุทยานเกษตร ห้าสิบ พรรษามหาวชิราลงกรณ์ พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากนั้นทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จมาทรงเปิดศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น ในโครงการ To be Number One เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เก้า ในทศวรรษที่สาม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ยังคงสืบสานพลังแห่งแผ่นดิน ด้วยศาสตร์แห่งแผ่นดิน น้อมนำหลักการทรงงานมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานให้ก้าวไกลเป็นนิรันดร์ สิบ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ยังยึดมั่นสานต่อหลักการทรงงาน ในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า มารังสรรค์และพัฒนาประเทศชาติ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และพร้อมแสดงความจงรักภักดี น้อมนำแนวทางตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ มาเป็นหลักในการดำเนินงาน เพื่อให้เป็นสถาบันการศึกษาที่ส่งเสริมชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนชาวไทย ตามพระราชปณิธานของทั้งสองพระองค์ นิสิตคือหัวใจของมหาวิทยาลัย บัณฑิตคือหัวใจของประเทศ เป็นวลีที่บ่งบอกถึงการให้ความสำคัญของการพัฒนานิสิต นอกเหนือจากการเรียนการสอนในแต่ละคณะ ด้วยหลักสูตรต่างๆที่เป็นความต้องการของภูมิภาคและประเทศชาติ ให้มีศักยภาพทั้งด้านวิชาการ มีประสบการณ์จากการเรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน วิทยาเขตสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศ เพื่อการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพของนิสิตและบุคลากร ในระดับชาติและนานาชาติ เพื่อออกไปปฏิบัติหน้าที่เป็นบัณฑิตที่พึงประสงค์ของสังคมและประเทศชาติต่อไป
ล้วนปรีเปรมนำวิชาสร้างชาติสร้างตนรวมแรงรวมใจ จะจงรัก จางจักริน อีกแดนแผ่นดินทำกินเก็บผลประคุณเกษตร